สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม จัดไปนะครับคันนี้ตาหวานแท้นะครับ ปี 08 นะครับเล้าๆครับมาฟังเสียงครับผม คันนี้พร้อมใช้งานนะครับลั่นๆนะผมแอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับผม ลั่นๆเลย ลั่นๆนะผม สวยๆเลยนะครับ บางๆทั้งคันนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ ฟังได้ทั้งหมู่บ้านนะผม อ่านซาวสวยๆครับรถไฟฟ้าตัวท็อปเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ มี remap ใช้งานนะครับผม ระบบน้ำมันนะครับเทอร์โบมา5หัวฉีด947นะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไหวครับผม เป็นไงครับพร้อมใช้งานครับรับประกัน จบครับตั้งแต่นะครับผม ล้อยางใหม่ๆใช้ยาวๆครับ ทรงหล่อๆนะครับ ราคานะครับจัดไปนะครับ 189,000 บาทนะครับ ราคานี้ให้ไวเลยนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งถึงบ้านนะครับผม ขอบคุณครับ